สวัสดีครับ ผมก้องนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ CCP Premium Car ศูนย์รวมรถยุโรปมือสอง ที่เราคัดอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ลูกค้ามาเป็นเจ้าของนะครับสำหรับคันนี้นะครับ BMW X สาม X-Drive ยี่สิบ ดี เครื่องยนต์ดีเซล สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวก้องจะพาชมรอบๆคันนะครับ แล้วก็พาชมภายในว่าน่าสนใจขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไปครับ สำหรับด้านหน้าครับสำหรับเจ้า BMW X สาม คันนี้นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี สวยงามสว่างไสวครับผม กระจังหน้านี่บ่งบอกถึงความเป็น M Sport เลยนะครับ เส้นสายสวยงามมากครับคันนี้
Wow.
คันนี้รถมือเดียวนะครับ กล้องยืนยันนะครับ คุณลูกค้าที่เข้ามาดูเนี่ยสามารถขอดูสำเนารถกับเราได้เลยนะครับ สวยงามไหมครับ คันนี้ครับ ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้ว เป็น ห้า ก้านคู่นะครับ M Sport แท้ๆ มาจากโรงงาน แล้วก็สัญลักษณ์ M Sport คันนี้บ่งบอกครับ X Drive ก็คือขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ดูเส้นสายนะครับรถคันนี้ เส้นสายเขาเนี่ยหล่อ หล่อแบบมีสันมีเหลี่ยม สวยงาม ถือเป็นรถ Suv ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ไปได้ทั้งครอบครัว ขับสนุกประหยัดน้ำมันแถมนั่งสบายอีกด้วยนะครับ ด้านหลังครับ ไฟท้าย สวยๆแบบนี้ไปเลยครับ แถมคันนี้นะครับ เปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายเหมือนที่กล้องว่าไหมครับ มีช่องเก็บของให้นะครับ เป็นเครื่องมือ รถสมัยใหม่ๆเนี่ยไม่ได้มียางอะไหล่ให้แล้วนะครับ ให้แผงบังสัมภาระ อันนี้ดึงออกมาได้เลย ไม่ใช้งานก็เก็บกลับไปได้นะครับ แบบนี้เลย ฝาท้ายปิดด้วยระบบไฟฟ้า สัญลักษณ์ เอ็กซ์ สาม พร้อมกับเส้นสาย พร้อมกับความเป็น M Sport หรูหราครับคันนี้ รถยนต์ดีเซลเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ารีบๆมาซื้อนะครับ หลังวันที่ ยี่สิบ นี้รัฐบาลเขาประกาศดีเซลลิตรละไม่เกิน สามสิบ รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยนะครับ เดี๋ยวกล้องพาไปดูด้านในกันต่อนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ลองดูแผงประตูนะครับ เดินด้ายคู่นะครับ แผงสีน้ำตาลอันนี้เป็นหนังเป็น soft นะครับ ล็อกประตูเปิดประตู ควบคุมกระจกไฟฟ้า ออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ อันนี้เป็นควบคุมระบบไฟหน้า ไฟหน้าจอ พวงมาลัยเนี่ยให้มาเป็น สาม ก้านนะครับ ทรงสปอร์ตเลยครับ พร้อมด้วยสัญลักษณ์ M Sport เลยนะครับคันนี้ ลองดูที่ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยนะครับ อันนี้เป็นควบคุมความเร็วได้นะครับ หรือเรียกว่า Cruise Control นั่นเอง แล้วก็มี Paddle Shift มาให้เราใช้งานสำหรับเกียร์ที่ปรับเป็น manual นะครับ สามารถเกียร์ลงหรือว่าปรับเกียร์ขึ้นได้เลยที่ Paddle Shift ตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นปุ่มที่ควบคุมเครื่องเสียงของรถนะครับ ส่วนก้านตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนนะครับ รถยุโรปจะอยู่ด้านขวา ส่วนก้านฝั่งซ้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ คันนี้ไมล์แท้ๆนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับผม คันนี้ตรวจเช็ค บี เอส ไอ เราดูแลอย่างละเอียดดูแลถึงแน่นอนครับ รถที่ CCP Premium Car นะครับ เราดูแลถึงทุกคัน ลูกค้าซื้อไปรับรองไม่ผิดหวัง แผงตรงกลางนี่ ถือว่าวางขาได้สบายเลยนะครับ แผงเกียร์ โรเตอร์ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็มีโหมดควบคุมการขับขี่นะครับ เดี๋ยวกล้องลองกดให้ดูครับ พอเรากดปุ๊บเราก็จะขึ้นมา มีสปอร์ต มี comfort นะครับ แล้วก็มี eco อันนี้สามารถปรับได้อีกที่โรเตอร์นี่ครับ อ่า อันนี้สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับสำหรับกล้องแล้วกล้องสบายๆครับ comfort ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ สบายๆ ชิลๆครับ เราขับ comfort ครับผม ประหยัดได้ซิ่งได้ครับ โหมดการขับขี่นี้ ระบบปรับอากาศนะครับ เป็นอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะครับ แม่บ้านขึ้นมาด้วย ปรับไปเลยครับ จะหนาวจะร้อนปรับเอาเองเลยครับ ไม่ต้องมาใช้เราครับ ปรับใครปรับมันครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ครับ อันนี้คลาสสิกครับ ใช้งานง่ายๆครับผม โรเตอร์เนี่ยใช้งานง่ายมากครับ สามารถปรับได้เลย นี่ครับ จะฟังเพลงก็ไปได้ จะ Navigator ก็ไปได้ ไปที่ Radio เอฟ เอ็ม นี่ครับ เลือกได้เลยครับ ตั้งสถานีฟังได้เลยนะครับ ว่าเราชอบสถานีไหนเป็นพิเศษ สำหรับกล้องนี่รถยุโรปก็ต้องสากลอยู่ครับ ร้อยเจ็ด ไปเลยครับผม ต่อมานะครับด้านบนไฟ โอ้โห สวยงามมากครับคันนี้ ไฮไลท์สำคัญของคันนี้นะครับ ที่กล้องว่ามันมันหรูหราครับ ความเป็น moonroof ของเขานะครับ แถมออโต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกล้องลองเปิดให้ดูครับ เนี่ยครับ ไฟฟ้าด้วยออโต้ด้วยใช้งานง่ายไหมครับ ขึ้นเหนือนี่โผล่หน้าขึ้นไปรับลมเย็นๆ รับไอความเย็นแบบสบายๆ แล้วเวลาปิดอะครับ นี่เลย กดไปหนึ่งทีไฟฟ้า โคตรสะดวกสบาย ไม่ใช่เฉพาะกระจกนะครับ ตัวม่านที่เป็นตัวบังอีกชั้นหนึ่งเนี่ย ก็เป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็นออโต้ให้ด้วย ดูครับ ดู ครบเครื่องไหมครับคันนี้เป็น Suv ที่ครบเครื่องมากๆ เครื่องยนต์ดีเซล สองพัน Twin Power Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเนี่ย ไปได้ทั่วประเทศไทยแน่นอน อันนี้กล้องยืนยันครับ เดี๋ยวกล้องไปนั่งหลังให้ดูครับว่าส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของกล้องเนี่ย นั่งแล้วเป็นยังไง ออกมาแล้วหน้าตาแบบไหน ไปดูกันครับ ไปครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่นั่งด้านหลังของ BMW X สาม นะครับ รถยนต์ Suv นะครับ ที่ไปได้ทั้งครอบครัวนะครับ อันนี้กล้องนั่งเป็นปกติ เมื่อกี้กล้องก็คือปรับสำหรับผู้ขับขี่ อันนี้คือเราไม่ได้มีขยับอะไรนะครับ ขึ้นมานั่งให้ดู เข่าเนี่ยจะเหลือไม่มาก เพราะพูดตรงๆว่ากล้องสูงมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้สูงแบบนี้แน่นอน ถามว่านั่งสบายไหม สบายในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าความสูงของกล้องเนี่ย กล้องว่าไประดับ ห้าหกร้อย กิโลเมตรเนี่ยอาจจะเมื่อยได้ แต่ถ้าเป็นคนทั่วๆไปสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยกล้องว่าสบาย คันนี้ความปลอดภัยก็ให้มาครบ สามารถติดตั้งที่นั่งเด็กได้ ไปเป็นครอบครัวด้วยได้สบายๆ แต่มุมกล้องไหนที่กล้องนั่งและกล้องรู้สึกสบายเนี่ยก็คือตัว moonroof ตัวนี้ครับ คือมันรู้สึกโปร่ง มันรู้สึกไม่อึดอัดเวลาเรานั่งเนี่ย ถึงมันจะเมื่อยแต่กล้องว่ามันมันสบายตาครับ มันดูแล้วแบบไม่ทึบไม่อะไร แล้วดู headroom เนี่ยครับ headroom เนี่ยคือไม่ได้ติดนะครับ อันนี้เหลืออีกเป็นคืบเลยนะครับ คือสบายๆครับ แผงรองศีรษะนะครับ ก็สามารถเอาขึ้นได้อีก เอาขึ้นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอันนี้นะครับ ดึงขึ้นมาได้เลย เพื่อให้เรานั่งได้สบายที่สุดนะครับ เข็มขัดนิรภัยอันนี้ให้มาสามจุดนะครับ รองรับสำหรับสามคนนะครับ แต่ถ้าถามกล้องไปสองคนครับ หน้าสองหลังสองเป็นครอบครัวครับ คุณพ่อคุณแม่ลูกอีกสองคนลงตัวแน่นอนครับ ตรงกลางครับ อันนี้ดึงมาได้ เอาไว้วางแขน อันนี้ดีมากครับ สบาย นั่งสบายเนี่ยวางแขน มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้ครับ ครบจบครับ รีบๆมานะครับ รีบๆโทรมาหากล้อง นัดเข้ามาดูรถกัน รีบจอง รีบทำสัญญา หรือจะซื้อสดก็รีบทักมาคุยกันนะครับ กล้องบอกเลยรถ CCP Premium Car เนี่ย มาเร็วไปเร็ว ห้าสองศูนย์ ดี ก่อนหน้านี้กล้องขายไปแล้ว สามสองศูนย์ ดี ก่อนหน้านี้กล้องขายไปแล้ว เอ็กซ์ สาม ดีเซล รีบๆมาอีกไม่นานกล้องขายแน่นอน รีบๆมาครับ ไปครับ เดี๋ยวกล้องไปสรุปด้านหน้าแล้วพาดูเครื่องยนต์กันอีกครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวกล้องมาเปิดกระโปรงกระโปรงห้องเครื่องนะครับ อย่าเพิ่งคิดไปไกล ลองสังเกตดูห้องเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวให้กล้องแพนไปที่น็อตต่างๆ เราไม่มีขยับ รถยนต์เนี่ยเราการันตีเลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ หากตรวจพบ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน เลขไมล์แท้ๆ ไม่มีกรอไมล์หากตรวจพบเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ อันนี้กล้องยืนยัน สวยงามไหมครับ รถเนี่ยซื้อไปปุ๊บเนี่ยพร้อมใช้งาน ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้ว คันนี้กล้องเข้าไปตรวจ บี เอส ไอ มาให้ล่าสุด เปลี่ยนให้หมดชุดใหญ่ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกังวลครับ ใช้กันได้อีกยาวๆ เครื่องยนต์ดีเซลโคตรประหยัดน้ำมัน แรงดั่งใจ ประหยัดน้ำมันสุดๆ แถมหลังวันที่ ยี่สิบ นี้ รัฐบาลประกาศดีเซล ลิตรละไม่เกิน สามสิบ บาทอีกต่างหาก รีบโทรมาหากล้องเข้ามาที่ CCP Premium Car แห่งนี้นะครับ เข้ามาดูรถ เข้ามาจอง เข้ามาซื้อเร็วๆนะครับ ไม่งั้นหมดแน่นอน เดี๋ยวกล้องสรุปราคาให้ฟังนะครับ BMW X สาม คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จด สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลโดยประมาณนะครับ คันนี้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ลูกค้าที่โทรเข้ามาจองภายในอาทิตย์นี้ กล้องแถม warranty เพิ่มไปเลยครับ สอง ปี ย้ำนะครับ warranty เพิ่ม สอง ปีนะครับ สนใจติดต่อกล้องทักมาทาง inbox นะครับ ติดต่อมาทางแฟนเพจ CCP Premium Car แห่งนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังกับรถที่เราคัดอย่างพิถีพิถันนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่จะนัดเข้ามาดูรถกับกล้องนะครับ ร้านค้าของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ติดกับทางเข้าสวนผักนะครับ สามารถทัก inbox หรือว่าโทรเข้ามาขอ location ได้เลยนะครับ นัดหมายเข้ามาดูรถได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กล้องต้องขอตัวลาไปก่อน เราพบกันใหม่รถคันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ